วันก่อนค่ะครูง้อสอนอยู่ในคลาสการแสดงใช่ไหมคะแล้วก็สอนเทคนิคเรื่องของจักระหรือพลังในร่างกายของเราแล้วมันทำให้นักแสดงอ่ะบอกเลยอ๋อผมเข้าใจแล้วครูว่าทำไมเวลาผมเห็นใครบางคนเนี่ยที่พอแค่เขาเดินเข้าห้องมาเราต้องแบบ หยุดมองเขาอะเฮ้ยทำไมมันดูมีออร่าหรือพวกเราอาจจะเคยเห็นดาราบางคนที่เราเห็นในทีวีแล้วพอมาเห็นตัวจริงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขามีออร่าจังเลย เคล็ดลับค่ะเพราะสองสิ่งนี้อย่างแรกค่ะคือเรื่องของบุคลิกภาพบุคลิกภาพของเขาค่ะจะอยู่ในจักระจักระคืออะไรคือจุดที่เรารับพลังงานและส่งพลังงานในร่างกายเราจะมีทั้งหมดเจ็ดจักระค่ะคือด้านบนหน้าผากหนึ่ง สองนะสาม สี่ตรงหน้าอกนะคะห้าเหนือสะดือหกใต้สะดือและเจ็ดเนี่ยอยู่ตรงรากนะคะอยู่ระหว่างตรงอวัยวะเพศของเรากับทวารหนักอยู่ตรงกลางนั้นเลย คนที่ไม่มีบุคลิกภาพที่ดีมักจะอยู่ในจักระที่ไม่เป็นแนวตรงเช่นหัวก็จะเอียงไปเรื่อยๆจักระข้างล่างแทนที่จะปักลงดินก็จะหลังงอเป็นจักระชี้มั่วๆไปแบบนี้นะคะหรือคอก็จะเก็บไปในนี้เสียงจะอยู่ในลำคอแบบนี้คือมันไม่เปิดจักระฉะนั้นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีสังเกตได้ง่ายๆเลยจักระเขาจะเปิดเขาจะเปิดศีรษะเขาตั้งตรงนะคะแล้วเขาจะรู้สึกถึงพลังของเขาเนี่ยมันพุ่งออกตามจักระต่างๆถ้าเราแค่ปรับบุคลิกภาพนะคะจักระในร่างกายของเราก็จะเกิดอาการไหลเวียนอย่างราบรื่นและสมดุลและทำให้เรามีพลังในตัวของเราค่ะและข้อสองนะคะนั่นก็คือพลังแห่งการเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นอะไรเชื่อมั่นในตัวเองค่ะทุกย่างก้าวที่เขาเดินไปนะคะเขาจะไม่มานั่งคิดว่าคนนั้นจะคิดยังไงกับฉันคนนั้นจะคิดยังไงเขารู้สึกเต็มพื้นที่ค่ะ เขามีความสุขในที่ที่เขาอยู่ในที่ที่เขาเดินเวลาเขามองคนเขาก็จะมองคนด้วยความรักความปรารถนาดีเพราะเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองใครไม่ชอบฉันไม่เป็นไรฉันชอบเธอฉะนั้นไอ้พลังตัวเนี้ยโหมันมหาศาลมากนะคนที่เดินเต็มเท้ามองโลกอย่างมั่นใจใช้ชีวิตใช้พื้นที่ได้อย่างอิสระเพราะข้างในลึกๆของเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในเพื่อนมนุษย์ไอ้พลังตัวนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้คนมีออร่าลองเอาไปใช้ดูนะคะใช้จักระภายนอกของเราเปิดให้มีพลังแล้วเอาพลังแห่งความรักความปรารถนาดีของเราพุ่งออกไปก็จะทำให้เราเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มีออร่านั่นเองค่ะ